สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า ตุลาแล้วนะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังบางนานะครับลานจอดใกล้กับ ไบเทคแล้วก็ติดใกล้กับสี่แยกบางนาครับนะครับก็อยู่อยู่ถึงก่อนสี่แยกบางนานะติดติดเดียวกับรั้วไบเทคเลยนะครับ ก็ออฟเป็นที่ปรึกษา นะครับรถหมดสัญญาเช่านะครับ ในเครือบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ วันนี้ออฟมีรถมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็นเอาใจ สายลุยแต่ สะดวกสบายนะครับ นั่นก็คือเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ เป็นตัว Double Cab เกียร์ออโต้เครื่อง สองจุดแปด ขับ สี่ นะครับนี่คันนี้เลย สี่คูณสี่ แบบนี้เลยนะครับ หน้าหล่อๆแบบนี้เลย แล้วที่สำคัญไมล์แบบน้อยสุดๆนะครับ เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ พาชมรอบคันก่อนเป็นรถ นะครับปลดจากหน่วยงานเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยครับ เดี๋ยวไปพาไปชมเลขไมล์นะครับ นี่นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดนะครับ เครื่อง สองจุดแปด ขับ สี่ ออโต้นะครับ ยางเหลือแบบ เยอะๆเลยนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับเป็น ไฟ นะครับ แอล อี ดี Projector นะครับ รวมไปถึงไฟตัดหมอกนะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ครอบด้วยโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ สำเนานะครับนี่ครับ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ ดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ลำดับเดียวนะครับ บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์อย่างที่ออฟแจ้งครับ รถทุกคันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าไว้วางใจได้นะครับ เป็นบริษัทใหญ่แน่นอนนะครับ และเราเป็นต้นน้ำด้วยนะครับ ความหมายก็คือรถของเรานะครับ ลูกค้า retail ลูกค้าเต็นท์ลูกค้า fleet ลูกค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะมามองรถที่เราก่อน เพราะฉะนั้นรถของออฟอะจะเป็นรถที่คัดเกรดนะครับ ก็ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกรอไมล์นะครับ อืมแน่นอน แบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ภายในคันนี้จะเป็น เบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีเทานะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ครับ เลขไมล์คันนี้ครับอย่างที่เขาบอกครับ แทบจะเป็นป้ายแดงเลยครับ สามพันแปด กิโลเมตรนะครับ เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยรถเขาเช่านะครับ จากออฟไปเนี่ยออกป้ายแดงไปเขา อ่านำไปเช่าจากหน่วยงานเนี่ยครับ เวลาถึงระยะเวลาเขาก็คืน แล้วบางทีเขาเอาไปแบบ แบบเป็นสิบ ยี่สิบคันนะครับ เขาไม่ได้วิ่งทุกคันนะ บางทีลูกค้างงว่าเอ๊ะรถปี สิบเก้า ทำไมไมล์ สามพัน นะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เพราะว่าเดี๋ยวออฟ มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ ว่ารถป้ายแดงใครเป็นผู้เช่านะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยประวัติเข้าศูนย์ จะยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ เพราะว่ามันไมล์แค่ สามพัน นะครับ แต่ว่า พวกเนี้ยลูกค้าสามารถที่จะ เช็คได้อยู่แล้วนะครับ จากเลขตัวถงตัวถังนะครับว่านะครับมีการกรอไหมนะครับ ใช้ล้อนเช็คได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับเนี่ย ใบตรวจรถเข้ามานะครับเนี่ย ครับ ก่อนที่เขาจะตรวจรถเข้ามาเขาก็เช็คแล้วนะครับว่าโอเค นะครับรถสวยสมบูรณ์นะครับ มี maintenance อะไรหรือเปล่านะครับ ภายในเป็น ตัว จอทัชสกรีนแล้วนะครับนี่ครับจอทัชสกรีนแล้วเนี่ยพวกนี้ทัชสกรีนหมดแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมมีแผนทงแผนที่ด้วยเป็น map ด้วยนะครับ แต่ว่า map มันก็อาจจะไม่ได้แบบว่า เร็วนะครับ เร็วเหมือนมือถือซะทีเดียวนะครับ แต่ก็เป็น option ที่เขาให้มากับตัวนี้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม นะ เป็นทัชสกรีนอะไรเรียบร้อยนะครับนี่ครับ นะครับ ลองเช็คซิ ต่อบลูทูธอะไรได้ปกตินะครับ Wi-Fi นะครับ ก็สามารถรับ Wi-Fi ได้นะครับ นี่ตัวนี้ นะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้แล้วนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ มีช่องจุดชาร์จให้นะครับสองจุดนะ ฝั่งคน นั่งนะครับ ข้างหน้าก็สามารถชาร์จได้นะครับ ฝั่ง ผู้ขับขี่ก็ชาร์จได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ครับเป็นสี่ขับสี่นะครับ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แต่ได้ความสะดวกสบายก็คือได้เป็นเกียร์ออโต้เข้ามานะครับ ก็ สายลุยแต่เราก็ยังได้ความสะดวกสบายนะครับ ขับแบบ ไม่เมื่อยนะครับ ลูกค้า นี่ครับ Eco Mode Power Mode นะครับ มีตามปกติเลยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันในตัวพวงมาลัยนะครับ ก็มีด้านซ้ายเป็นตัวปรับเร่งเสียงนะครับ เบาเสียงนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นในส่วนของวิทยุนะครับ รับส่งรับสายในผ่านระบบบลูทูธนะครับ ในส่วนของด้านขวานะครับ ก็เป็นการปรับตัว หน้าปัดนะครับนี่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็สามารถที่จะ ปัดได้อันนี้เห็นไหมเขาแจ้งเลยนะครับว่าเครื่องหมายตกใจว่าผมเปิด ประตูอยู่นะครับทั้งสองบานนะครับอันนี้มันก็จะแสดงผลแบบนี้เลยนะครับอย่างนี้ นะครับ setting ได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็มีระบบ Cruise Control ตัวนี้นะครับในกรณีที่ลูกค้าขับรถต่างจังหวัดรถน้อยๆนะครับไม่มีรถกีดขวางด้านหน้ามีระยะห่างนะครับก็สามารถล็อกความเร็วนะครับอย่างเช่นลูกค้าอยากจะล็อกความเร็วที่แปดสิบนะครับก็สามารถล็อกได้แล้วก็เราจะได้พักขาพักขาที่ต้องคอยเหยียบคันเร่งกับตัวเบรกนะครับ แต่ก็แนะนำว่า มันต้องต้องใช้กับรถที่ มีระยะห่างสักนิดนึงนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราขับในเมืองบ่อยๆเราไปใช้ พวก Cruise Control ก็ไม่สะดวกนะครับต้องคอยเบรกแล้วก็ เซตความเร็วใหม่นะครับแต่ว่าเราไป ลงใต้ครับทางยาวๆอย่างเงี้ยครับก็สะดวกสบายก็ล็อกความเร็วไว้นะครับแต่ก็ไม่อยากให้ล็อกไปที่ความเร็วที่สูงจนเกินไปนะครับก็ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยกำลังดีนะครับแล้วก็เวลาเราเหยียบเบรกมันก็จะ cancel ระบบนี้นะครับ แล้วเราค่อยมา reset กันใหม่ นะ เป็น push start นะครับ push start แต่ว่า ตัวนี้ ในส่วนของสต็อกเขาจะมีกุญแจมาหนึ่งดอกนะครับกุญแจมาแค่ดอกเดียวนะครับ ยังไงออฟขอ recheck สัก สักนิดหนึ่งนะครับว่ามีดอกสำรองคู่ไหมนะครับเพราะบางทีเนี่ยบางคันก็มีสองดอกบางคันก็มีดอกเดียวนะครับอันนี้มัน ออฟต้องลองเช็คอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้คร่าวๆเลยก็คือมีดอกเดียวนะครับแล้วก็มีตัว ดอกไขแคลิบอยนะครับ นะครับ กระจกก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับออโต้ทั้งสี่บานฝั่งคนขับนะครับก็เป็นตัวท็อปนะก็เป็นออโต้ปรับทั้งสี่บานเลยกระจกกระจกก็หุบปกติเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็ นี่กระจกออโต้นะครับ ฝั่งนู้นก็กระจกออโต้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับนี่ มีพนักเท้าแขนนะครับวางแก้วน้ำปกติเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้ลูกค้านะครับนี่ครับอ่านะครับสะดวกสบายนะครับ นี่ครับผ้าหลังคาสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับ ตัวม่านบังบังแดดนี่พลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมจากหน่วยงานนะ ต่อที่พวกด้านนอกครับเม็ดอาร์ครอยนะครับพวกนี้เดิมโรงงานหมดนะครับเรา เน้นรถเดิมนะครับผม เลขคัสซีเลขตัวถังนะครับนี่ชัดเจนเลยนะครับนะครับ ยางเป็นยางโยโกฮาม่าขนาดสองหกห้านะครับ ทับหกห้าขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะ ยางก็เป็นยางปีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเป็นอ่าสัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ยางปีสิบเก้านะครับนี่ช่วงล่างแบบวิ่งๆนี้เลยนะครับแล้วก็ยางอะลงอะไหล่นะครับเราต้องพร้อมนะเครื่องมือแม่ลงแม่แรงนะครับตัวไขนะครับเราก็มีให้แบบครบแบบชัดเจนเลยนะครับเหมือนออกป้ายแดงเลยนะครับ อ่าตัวนี้ล็อกอยู่เดี๋ยวผมเอากุญแจมาเปิดในแคลิบอยให้ดูนะครับว่าข้างในแคลิบอยเป็นแบบไหนบ้างนะครับ โอเค นี่ครับ มา ในแคลิบอยเขาทำแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะครับอ่าทำแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคือคันนี้ครับพอที่เขา อ่าเหมือนกับรับรถไปจากหน่วยงานเนี่ยครับ ตัวนี้เขาก็ติดตั้งนะครับมีแอร์หลังให้ด้วยนี่มันจริงๆไม่ได้มากับตัวรถนะ ไม่ได้มากับตัวรถนะครับอันนี้พอมันทำแคลิบอยเสริมขึ้นมาเป็นส่วนเสริมนะครับเขาก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยเวลาที่อ่าเรามีผู้โดยสารด้านหน้านี่เต็มแล้วนะครับรวมไปถึงเราต้องมีผู้โดยสารด้านหลังเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะเปิดแอร์เนี่ยครับไม่ต้องเปิดกระจกนะนี่ เปิดแอร์ให้เขาได้เลยนะครับโอ้โห ถือว่าทำมาพร้อมแล้วนะครับนี่ต่อท่อแอร์ออกมานะครับทำในส่วนของแคลิบอยเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็ ลุยกันยาวๆได้เลยนะครับนี่ นะครับหรือว่าจะเก็บของนะครับไว้ด้านหลังนะครับแล้วต้องแบบ มีอุณหภูมิให้หน่อยนะครับของจะได้ไม่เสียเงี้ยก็เปิดแอร์ได้นะครับเนี่ยครับ โอ้ นี่เราก็เพิ่งเปิดดูเหมือนกันนะครับเปิดดูกับลูกค้าพร้อมๆกันเลยรีวิวไปพร้อมๆกันเนี่ยครับ นะครับคันนี้เป็น สองจุดแปด ขับสี่ ออโต้นะครับมีแคลิบอยแอร์หลังนะครับนี่พร้อมเลยนะครับ ถือว่า สุดๆจริงๆนะครับคันนี้เข้ามา ไม่นานเลยครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับออฟก็มารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะครับ ภายในแคลิบอยอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันสักเล็กน้อยนะครับลูกค้า เนี่ยครับมันจะมีปุ่มเห็นไหม เขาทำเพิ่มจากหน่วยงานนะไม่ใช่ดัดแปลงจากจากของออฟนะครับ ไม่ได้ดัดแปลงจาก ตัวออฟเลยนะครับมันจะเป็นรถอพอป้ายแดงแล้วเขาในส่วนของหน่วยงานเขาเช่าอะครับเขาก็จะมีตัวนี้นะเพื่ออาจจะเป็นในระบบของเขาคือฮีเตอร์เนี่ยออฟเจอรถ รถสี่ประตูยกสูงอ่ะค่อนข้างบ่อยนะก็จะใช้ฮีเตอร์นะครับแบบ อ่าเวลา อ่าร้อนอ่าเวลาหนาวนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดตัวฮีตเตอร์ได้นะครับ รวมถึงเนี่ยตัวนี้ออฟน่าจะเป็นแอร์ตัวหลัง นะครับแอร์ด้านหลังก็อ่าเหมือนกับถ้าเรียบเทียบก็เหมือนพวกอ่า Fortuner นะครับที่ว่าเราสามารถเปิด อ่า control แอร์ด้านหลังได้นะครับ ว่าจะเปิดปิดนะครับในห้องโดยสารนี้ได้เลยนะครับ ส่วน เร่งองค์เร่งแอร์นะครับ เร่งองค์เร่งแอร์เร่งพัดลมก็สามารถที่จะ อ่าปรับจากตัวข้างในแคลิบอยได้เลยนะ ถือว่าได้ไปแล้วคุ้มเลยนะครับคันนี้ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ เอาละมาฝั่ง ห้องเครื่องบ้างนะครับ ห้องเครื่องนะครับนี่ครับ น็อตเนื้อชัดเจนนะครับ ยาแนวเดิมโรงงานเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับครบๆเลยนะครับ แก้มฝั่งซ้ายนี่ครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คานเดิมโรงงานครับน็อตเนิร์ดนะครับไม่มีขยับนะน็อตดำปกติเลยนะครับนี่ครับ น็อตดำปกติเลยนะครับคานคานรับฝากระโปรงเดิมนะครับเดิมโรงงานเลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับแล้วก็นี่ครับตาโตต้าแท้แน่นอนครับแล้วนี่เขาก็เดินแอร์นะครับนี่ มีในส่วนของเดินแอร์ไป